กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ ให้ช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้ จะมีเลขเด็ดอะไร เชิญไปรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลข โดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบ และทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
แนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขเด่นวันนี้ สอง หก ตัวเจาะ สอง สาม สอง สี่ สาม สี่ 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 ห้า สอง ห้า สี่ ห้า หก หก สอง หก สี่ และ หก แปด ชุดสามตัว สอง สาม สี่ สี่ หก แปด สาม หก สี่ สาม ห้า สอง และ สอง หก สาม เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบ ปล่อยผ่านได้เลยนะคะ